ที่เลือกเรียนที่ TBC นะคะ เพราะว่า ราคาอยู่เหมาะสมค่ะ ไม่แพงมากเกินไป แล้วก็มีช่วงเวลาเรียนให้ระยะยาว แล้วก็สามารถกลับมาทบทวนได้อีกตลอด สวัสดีค่ะ ชื่อหวานนะคะ ตอนนี้ไม่ได้ทำอะไรค่ะ อยู่บ้านเลี้ยงลูกค่ะ ที่เลือกเรียนคอร์สนี้นะคะ เพราะว่าเป็นคอร์สที่ไม่ใหญ่มาก เหมาะกับการเริ่มต้นค่ะ ก็จะมีแบบ การสอนสักคิ้วทุกเทคนิคแล้วก็การสักปากนะคะ ไม่เคยไม่รู้เรื่องการสักคิ้วเลย ก็เลยมาเริ่มต้นแบบ basic ก่อน วันนี้นะคะก็มาสอบสักคิ้วนะคะ เทคนิค microblading กับ shading ค่ะ เป็นแบบผสมนะคะ ได้เทคนิคเพิ่มขึ้นมากเลยค่ะ ได้เทคนิคการลงยาชาเทคนิคการทำให้สีติดทนนาน เทคนิคการทำให้สีขึ้นมาสวยอะค่ะ ที่เลือกเรียนที่ TBC นะคะ เพราะว่า ราคาอยู่เหมาะสมค่ะ ไม่แพงมากเกินไป แล้วก็มีช่วงเวลาเรียนให้ระยะยาว แล้วก็สามารถกลับมาทบทวนได้อีกตลอด